สวัสดีค่ะ แนนรีวิวบ้านๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาวังชิงคลองหอยโข่งหาดใหญ่สงขลานะคะ เป็นบรรยากาศเมฆหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะเที่ยวธรรมดามันก็ไม่ได้นะคะทริปนี้นะคะมีรถพังไปสามขาแนนก็เดี้ยงทั้งสองข้างนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าทางโคตรลำบากเลยนะคะ เป็นซีเมนต์หลังเต่านะคะ ถ้าเกิดว่าจอดกระทันหันแล้วขาไม่ถึงก็มีล้มได้ แล้วเราก็ไปกันกลางคืนด้วยนะคะ ไปกันประมาณเที่ยงคืน ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
นี่ค่ะ อันนี้เราจะพาไปนอนป่ากันอุ้ย
<laughs> เราไปไปดูไปดูรถไปดูรถพาอะไรมามั่งรถเราอ่ะ นี่มาดูสัมภาระก่อน
นี่นะคะ
นี่ หม้อ
หมอไว้เคาะหัวหมาค่ะ
มีหม้อ นี่เอาอะไรอะไรดิเต็นท์เต็นท์
เต็นเต็นสองอัน
เต็นท์สองอันเลย
แล้วก็มีลูกติดมาหนึ่งคนค่ะ
มึงพาอะไรมั่งดิมึงพาอะไรมามั่งไหนไหน
อาหารว่างนี่
<laughs>
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยไหมครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถีบกันมา ไปดูสิ ฮะ สายคลัตช์ขาด สายคลัตช์ขาด ทำไมขาดวะ
กระตุกทีเดียวขาดเลย
ตีไดนาโม
คือเนี่ยคือร้านชื่อตี
เอาพี่ตีร้านพี่เหรอเนี่ย
คือร้านชื่อตีแล้วรถรถคนรถเสียก็ชื่อตี
ใครได้อะไรบ้างไม่รู้ได้กล้าม <laughs> เป็นไงล่ะชอบเรา
มันเป็นยังไง
กูไม่ต้องบิดมันก็ไปแล้ว
<laughs> นี่เป็นเวลา ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ
โอ้ ใจเย็นนะ
รถจับ มี มีล้มกันนิดหน่อยนะคะ น้องเป้ล้มนิดนึง นี่ ขาขาน้องไม่ถึง
ล้มแบบแต่
ถึงกับต้องลุ้นกันเลยทีเดียว ต้องเข็นกันเลย เออ วันนี้แยกกันเป็นสี่กลุ่ม
ไม่ไหวหรอก
เพราะหลงทางกัน
แล้วมันอยู่ไหนกันแล้วนี่
แชมป์กับเป้นำไปแล้วแล้วก็บอกให้รออย่าไปไหนก่อน เพราะว่ามันไปกันไม่ถูกแล้วก็ไอโซดาอยู่คนเดียวเพราะไม่มีโทรศัพท์ไปใช้ด้วย
ไหนไปอ่ะ
นี่ เอาไป นี่นะต้องเดินเท้าไปนะ เดินไปเลย นะคะ ทางประมาณนี้เลย เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
เอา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 ตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็ตัดสินใจจอดรถนะคะ จอดรถไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเอารถโซดาที่ล้มอยู่ เป็นไงฮะโซดา
ดี
ดีอะไร
มันทางโคตรเหี้ยนะ
รถรถมึงรถรถมึงอยู่ไหน
นู่นจอดแม่อยู่นะ
ทำ ทำอะไร
ทางทางโคตรเหี้ยเลยอ่ะแผนแผนทางให้ดูดิ
แน่ใจว่าจอด
อ่าเอาเอาเอามันนอนมัน
เอาเอาไปหน่อย
ทำงานหนักแล้ว
เออนี่ฮะ
ลองลองแผนให้ดูทางครับทางอย่างนี้นะฮะ
มองไม่เห็นเลยครับ
แล้วก็ ทางอย่างนี้ฮะ แล้วก็ชันโคตรทางแค่นี้เองทางแค่นี้เลย
จกแล้วฮะ
ไม่เป็นไรเรื่อย
เดี๋ยวรอน้ำทับไหวไหมลูก
ไม่เมื่อกี้
ไหม
เด็ก
มันมีรถลงมาไงเขาไปกรีดยางอะไร
จบแตกมาไหมอ่ะ
เด็กห้าขวบของเรา ใช้กำลังก่อไฟนะคะตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาจุด
สมเพลิงสมเพลิง
จุดกลางเต็นท์โอ้โห โอ้โหพรึบ พรึบ
เฮ้ยเรามาลำ
น้ำมันน้ำมันเก้าห้า นี่คือ <laughs> นี่คือสิ่งที่ทำให้ไฟติดไวนะคะ ระหว่างที่ พี่ๆกำลังกางเต็นท์นะ ย่าง
นักกระยุงเหรอ
นี่ย่างหรือเผา
เผา
อะไรไม่รู้ตัวสีขาว
ถ้าจะไฟจะแรงขนาดนี้ก็คือ
อืม ดูดิ โอ้โหคือไอเนี้ยไม่
เรียกว่าทำลาย
<laughs> นี่เป็นเวลา หกโมงสี่สิบสามนะคะ
ระวังนะฮะ
ไฟขึ้นด้วยนะคะ
แอนแนน
โอ้เชี่ยเชี่ย แต่ไหนก็ได้ในวันนี้ค่ะ ขาเดี้ยงเลยนะ ขาเดี้ยง จากการสวย สวย
เดินขึ้นเขานะฮะ
สวยลำบากนะเอารองเท้าไม่ดูสังขารนะ
ไปกูนะ
อะไรนี่ข้าวผัด โอ้โห
น้ำหน่อย
อ้าวไหนของมึงอะพี่ชัย
ข้าวหมด
ข้าวหมดเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
ก็หมดไง
หมดลงอยู่ในท้องมึงใช่ไหมโอ้โหแม่ครัวกำลังทำแล้ว
แม่งโคตรติดคอมันไรเลยเหี้ยโคตรมีสีสันเลยชีวิตนี้
อะไรครับไข่เหนียวเหรอ
โอ้โหไม่ไม่เสีย ไม่เสียแรงที่เบรกมานะครับ
เอาพี่ตักตักไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จดิ
อร่อยเอาเลย
ใจเย็นใจเย็น โคตรมีสีสันเลยเหี้ย
อืมอืม
ข้าวแดงๆนี้คือ ผัดกับซอสใช่ไหม
ใส่ไก่
ใส่อะไร
ไอ้นั้นเลยน้ำจิ้มสุกี้
เดี๋ยวไปไปดูเด็กน้อย
ไม่ได้บุตรนะ
โอ้โห หมดฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์โอ้
ไปรู้กันข้างล่างอ่ะเดี๋ยว
ตึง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  ตอนนี้ก็กำลังกลับกันแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเมฆ แล้วก็ฝนกำลังตก ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ไม่ใช่มีใครเผาขยะนะคะ แต่เป็นเมฆนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะแนนก็ต้องขอกลับบ้านก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็ subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้แนนแล้วก็เพื่อนแนนที่รถพังกันไป สามคันนะคะทริปนี้โหดมากๆเลย แนนทั้งขาแพลงแล้วก็ได้แผลกลับบ้านที่ขาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย